สวัสดีครับ YouTube ครับผม แล้วก็วันนี้สุขสันต์วันเด็กนะครับผม ขอให้มีความสุขทุกคนใน channel แล้วก็คนที่มาดูคลิปผมนะครับผม วิวผมอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ผมขอเปิดประเด็นไว้ว่า คลิปนี้ผมอาจจะสื่อได้ว่าใน channel ผมเนี่ย คืออาจจะไม่มีคอนเทนต์ลง เพราะว่าผมคิดอะไรไม่ออก ตังก็ผ่านไปหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวหลังๆก็หลังจากที่ผมโพสต์คลิปนี้ไป ผมอาจจะโพสต์พวกรูปลงไปนะครับผม ก็ไม่ได้ลงเยอะอะไรมาก แต่ถ้าอยากจะรู้เรื่องมากขึ้น หรืออยากจะติดตามข่าวสารผมเพิ่มเติมก็ตามไปที่มอสคิบาริทอได้นะครับผมใน Facebook ตามได้เลยครับผม พูดคุยส่วนตัวได้นะครับผม เดี๋ยวหาทางจะเปิดให้โดเนทนะครับผม สำหรับค่าเลี้ยงค่าครองชีพของผม เพราะว่าในตอนเนี้ยก็เรียนก็เรียน เรียนหนักครับผม ก็เรียนนะครับผม เรื่องเรียนก็ต้องตามหลายๆอย่างครับผม แล้วก็ตอนนี้อายุก็มากก็ต้องพยายามให้มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ผมเหนื่อยมาก เหนื่อยที่ไม่ใช่แบบเหนื่อยทางแบบกำลังนะครับผม เหนื่อยทางกายใจ เพราะว่าในที่ผ่านมาเนี่ย ผมดิ้นรนได้เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยแหละ ที่ผมยิ้มได้ แล้วมีแรงออกมา ก็เพราะเพื่อน เพราะทุกๆคนที่ดูใน channel ผมนะครับผม คลิปบางคลิปอาจจะมีหายไปบ้าง เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ทำตามตรงตามที่กฎ YouTube เขาทำเอาไว้ หรือแม้กระทั่งว่าผมทำคลิปลงไปแล้ว แล้ว YouTube ยังเห็นว่าผมไม่ทำตามกฎแล้วก็ละเมิดสิทธิกฎอย่างเงี้ย อันนี้ก็เดี๋ยวว่าไปอีกเรื่องนึงครับผม ส่วนในเรื่องคลิปต่อไปที่ผมอยากจะลงเนี่ยก็คือคลิป quest นะครับผม คลิป quest ง่ายๆก็คือเดี๋ยวจะหาทางคิดดูนะครับผมในวันพรุ่งนี้ ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ครับผม ผม KAGAREN เดเกอร์ บายครับ